ชีวิตก็คือติดลบมีหนี้50 ล้านบาท
โอ้
ก็เลย <laughs> อะไรหัวเราะอะไร บอกติดลบ50 ล้านหัวเราะเลย
ไม่หนูไม่หนูจะจามแต่หนูจามไม่ออกเมื่อกี้
อ๋อหนูจะจามเหรอ
แต่จามเหมือนแบบเหมือนลูกหมากเลยอะจามแบบ
อ๋อค่ะ
ใช่สวัสดีค่ะ
ค่ะก็พอดีว่าเนี่ยมีติดลบก็เลยมาทำออนไลน์
อืม
เออใช้เวลาแค่4 ปีเองนะคะ
โอ้สุดยอดมาก
เออใช้เวลา4 ปีชีวิตก็พลิกเลยและที่ทำนี่แรงบันดาลใจคืออะไรวะ แม่
นะ
เป็นคนที่รักแม่มาก
อืม
แรงบันดาลใจคือแม่คือที่บ้านเนี่ยเคยล้มละลาย3 ครั้งและทีนี้คุณแม่เนี่ย แกขยันมากและอดทนมากจนกระทั่งเจ้าออนพูดกับตัวเองเลยว่าชาตินี้ยังไงอะต้องรวยให้ได้
อืมขนลุกเลย
แม่เป็นแรงบันดาลใจค่ะ
อืม
เองอ่ะจะมีข่าวดุ้งข่าวดีอ่ะ
เดี๋ยว
เออต้องมีซื้อจากที่นี่นะ
ใช่ได้ค่ะได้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 อีกไม่นานใช่อีก
ใช่ไหม โอ้ยนี่ได้ยินไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่
อะไรแม่
เฮ้ยลูกหม่ำ
จ๋า
ลูกหม่ำมาเร็ว
ไม่ใช่
จ๋า
ครูเบียร์บอกอีกไม่นานวะ
โอ้ตายแล้วดีใจจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่
เออเขาบอกอีกไม่นานว่ะ
ขอเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะครูเบียร์
ได้โอ้ยได้อีกแล้ว
โอ้ ยได้ค่ะโอเคค่ะ ดีใจอ่ะ
นี่เขาบอกอีกไม่นานเลยนะคะ
อีกไม่นานนะคะ
คุณครูเบียร์ขามานี่เลยปกติแล้วเดี๋ยวพี่เนเงินอยู่ไหนเนี่ย
ไม่อยู่เลยอะ
เนเงินอยู่ไหนคะเนเงินอยู่ไหน
พี่เนอยู่ไหนเนี่ยพี่เน
เนเงินอยู่ไหน
แม่
โอ้โห
เดี๋ยว
อะไรวะเนี่ยเสียงอะไรวะเนี่ย
เสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรแม่
โอ๊ย ขนลุกเลยแม่
เสียงอะไรแม่ ใครทำอะไรอ่ะ
ใครทำอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
ใครทำอะไรอ่ะ
ใครอ่ะเสียงใครอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะ
ไหนอะพี่เน
โอเคไหม
ไม่เดี๋ยว อะไรอ่ะ
ขันหมากมาแล้ว
เล่นอะไรนะ โอ้ย ช่วยด้วยพี่เตย
มันได้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยว แม่ โอ้โห
ทองสวยมากแม่ พอไหมเนี่ย
เฮ้ย
พอไหมแม่
แม่
โอ้
อันนี้แม่หนูนะเนี่ย
ไม่พอไม่พอ
แม่นะเนี่ย
เนี่ยน้อยไปกว่าจะเลี้ยงโตสวยขนาดนี้นิสัยดีขนาดนี้น้อยไปเนี่ย
น้อยไป น้อยไป
ไม่พอค่ะไม่พอ no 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 ไม่พอต้องอีกค่ะอีกอีก
โอ้โหต้องเอาอีกเหรอแม่
โอ้เอกเอก
มันไม่พออย่างนี้
โอ้
เอก
ไม่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่พอไหม
แค่นี้เนี่ยนะ1 2 3 4 5ถาดเนี้ย100,000ไม่พอค่ะไม่พอ
ไม่พอ แม่เจ้าสาวค่ะจะเอาเท่าไหร่คะแม่
โอ้โหถาดนี้บอกเลยไม่พอค่ะเอาไปเอาไปตั้งเอาไปตั้ง เอานี่เหรอคะโอ้โห
โอ้
สุดยอด เดี๋ยวนี่มาเป็นถาดเลยเหรอ
มาเป็นถาดเลยแม่
พอไหมพอไหม
พอไหมแม่จะได้ลูกสาว
ฮะ